โอเคนะผมก็ก้าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมเซฟอีโวในการ อีโว เอ ซี อีกแล้วนะผมก็วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปทำงานอ่าเก็บ เก็บไม่ใช่เก็บดิทำงานกระจกเออ <laughs> พูดผิดเล็กน้อยนะผมอืมก็วันนี้อยู่กับเจ้า S พัน ดับเบิล อาร์ นะผมรถคันโปรดของผมเลยนะ <laughs> แต่คันโปรดไม่ใช่สีนี้หรอกมันต้องสีแดงแต่วันนี้เอาสไตล์ color ออกมาหน่อยนะผมเพราะว่าไม่ได้ขับมานานมากนะผมอืม โอเคผมก็เดี๋ยวเราไปทำงานกระจกกันเลยนะผมก็เดี๋ยวผมขอทับ จี พี เอส บอกไปเลยแล้วกันนะผม เพราะว่าผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะงานกระจกอันนี้พูดจริงๆนะว่ากูไม่เคยทำ <laughs> อ่าสถานที่เอ้ยไม่ใช่ดิ สถานที่เลยอะไรวะเออสถานที่แหละถูกแล้วนะผม กูมั่วละกูมั่วละแป๊บนึงนะ โอเคกูช่างแม่มันสรุปก็คือผมรู้มาคร่าวๆว่ามันอยู่ตรงชายหาดนะผมก็คือมันทับ จี พี เอส หาไม่ได้นะผมมันต้องไปดูที่จุด C เท่านั้นนะ เดี๋ยวผมพาไปดูแหละนะผม เพราะว่าผมไม่เคยทำนะผมแต่ว่าผมเห็นผ่านๆนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะผม อันนี้พูดตรงๆนะว่ากูไม่เคยทำ <laughs> ไม่ได้ตอแหลนะ โอ้บินไปเลยโอ้ เนี่ยฮะการขับรถแบบเซฟอีโวนะผมไม่มีใครเทียบได้อีกแล้วนะผม ถ้ามีใครทำตามผมเนี่ยก็คือตายนะผมอืมอยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะ นี่ครับผมอันนี้เป็นเรือเช่านะ ใครจะไปตกปลามาเช่าได้ แป๊บนึงผมขอหางานกระจกก่อน แป๊บนะ โอเคผมไปถามไอ้ทีมมาแล้วไอ้ห่ามาผิดฝั่ง <laughs> ผมมั่วจริงๆเลยนะอันนี้ผมไม่เคยมาทำจริงๆนะเมื่อกี้ออกไปถามไอ้ทีมมา ไหนล่ะอันนี้นี่นี่เจอเจอละ โอเคก็เราลงจากรถนะผม เดี๋ยวอย่ามันสมัครงานตรงไหนวะ แป๊บนึงนะผมขอหาญาติหาที่สมัครงานกันผมบอกว่าอยู่ตรงกระท่อมนะผม โอเคตรงนี้ไม่มี ต้องดูทุกกระท่อมใช่ไหม อ่ะ อ่ะนี่ไงเจอละ โอเคผมเราก็สมัครงานไปแล้วก็เปลี่ยนชุดนะผมอันนี้คือเราไม่ต้องเออเราไม่ต้องซื้ออ่าอุปกรณ์เลยเลยนะเราขุดได้เลยนะผม ก็กดรูปแฟ้มงานนะผมแล้วก็กด ขุดทรายนะผม ขุดทรายเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันได้มันได้เลยหรือเปล่าหรือว่าเราต้องมานั่งเก็บอีกรอบหนึ่งนะผม อ่ะเราได้มาเราได้ทรายมาห้า จะเรียกว่าอะไรห้าก้อนดีไหมเออเรียกทรายว่าห้าก้อนแล้วกันผมขอเรียกเป็นก้อนนะ อ่ะเราก็ได้มาห้าก้อนนะผมเราก็เก็บไปได้นะผมเก็บทรายไปสองก้อน การแปลเนี่ยผมไม่รู้ว่าใช้ทรายกี่กี่อันนะเอ้ยกี่ก้อนนะ มันอาจจะสิบก้อนหรือห้าก้อนเนี่ยผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่งานมันก็ค่อนข้างที่จะดีนะผมเก็บเลเวลได้ง่ายนะผมก็อยู่ในพื้นที่บริเวณเมืองลาสซันโตสนะผมก็เป็นงานอีกงานหนึ่งที่ว่าผมแนะนำให้มาทำนะผมหลังจากเลเวลเอ๊ะทุยเราเลเวล เท่าไหร่วะเลเวลสามเลเวลสองนั่นแหละประมาณนี้นะผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่ามันทำได้ตั้งแต่เลเวลแรกเลยหรือเปล่านะผมอืมแต่งานนี้ก็บอกเลยว่ามันเป็นงานที่ว่าราคาเนี่ยมันอาจจะตกเล็กน้อยนะผมแต่เวลาทำแล้วมัน เวลาทำเนี่ยเราสามารถเก็บไปได้เยอะนะผมซึ่งราคาถ้ามันราคาแตะร้อยเนี่ย ยังไงเราก็ได้หลักพันนะผมหลักพันเผลอๆเราเราอาจจะได้หลักหมื่นเลยนะถ้าเรามีกระเป๋ามากพอนะผมแค่แปดสิบเนี่ยอาจจะได้หลักหมื่นเลยนะอืม แต่ถ้าเป็นเด็กใหม่แล้วไม่ได้เติมกระเป๋ามานี่ก็ประมาณพันกว่าบาทนะเดี๋ยวผมเราก็เก็บไปนะผม งานนี้มันพูดตรงๆนะมันทำเร็วนะผมทำเร็วได้ได้เวลดีนะอืม เราไม่จำเป็นต้องไปเก็บอ่าก้อนทรายที่มันเป็นเศษๆแบบนี้ก็ได้นะผมเราเดินผ่านมาเล่นได้ก็ได้อืม แต่ว่าผมเก็บเนี่ยเพื่อเพื่อให้มันได้เยอะๆนะผมอืมแต่ว่ามันอาจจะมีเศษๆเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะผมซึ่งผมก็ต้องไปกำจัดทิ้งอีกนะผมอืม อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะผมก็คือเหตุผลที่มันไม่ค่อยมีคนมาทำงานนี้กันเนี่ยเพราะว่าราคาอาจจะตกนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าก่อนมาเนี่ยผมไม่ได้เล็กเอ้ยทุยไม่ได้เช็คราคานะผมไม่ได้เช็คราคาก่อนมานะและตอนนี้ผมไม่มี วี พี แล้วนะผมซึ่งมันเช็คราคาไม่ได้นะผมอืม ถ้าผมมี วี พี เนี่ยคือมันสามารถเช็คราคาได้นะผมอืม ระบบ วี พี นะผมก็คือมันไม่ได้อยู่ถาวรคงกระพันอะไรพวกนี้นะ มันอยู่แค่เจ็ดวันบางครั้งก็อาจจะเยอะกว่าเจ็ดวันนะผมถ้าเราเติมเยอะนะ เสียแค่ห้าสิบบาทแล้วก็ได้มาเจ็ดวันแล้วผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มนะแต่ถ้าอยู่ถาวรอันนี้มันก็จะไม่อ่ะไอ โอ พี นะผมอืมก็มีคนหลายคนนะผมก็บอกเขาก็มีคนถามมามั่งว่า วี พี เนี่ยอยู่ถาวรไหมผมบอกเลยคือไม่อยู่ถาวรนะถ้าอยู่ถาวรเนี่ยคือไม่ โอ พี แล้วเอ้ยมันไม่ อาร์ พี แล้วนะผมอืม เซิร์ฟนี้เขาเน้นเขาเน้นอ่า อาร์ พี นะเขาไม่ได้เน้นพวกอ่า ดี เอ็ม อะไรพวกนี้นะ ดี เอ็ม อ่ะต้องไปเล่นเซิร์ฟอื่นนะผมเซิร์ฟที่ว่ามันมีปืนแล้วก็ยิงกราดมั่วเลย นะผมอืม อีกไม่นานเดี๋ยวเซิร์ฟนี้เขาก็มีอ่าระบบปืนเข้ามานะผม เชื่อเถอะยังไงเซิร์ฟนี้แม่งก็เป็น ดี เอ็ม อยู่ดีนะผมเพราะทุกวันมีเพราะทุกวันเนี่ยแค่มีดกับสนับแม่งก็จะตายหาอยู่แล้วนะผมอืม แต่ก็ช่างเขาเลยฮะคือผมก็แค่มาทำหน้าที่รีวิวเซิร์ฟนะผม ไม่เชิงว่ารีวิวเซิร์ฟอะมาโปรโมทเซิร์ฟเขาเฉยๆนะเขาไม่ได้จ้างกูหรอกแต่กูอยากโปรโมท <laughs> โปรโมทเอออ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมเพราะว่าผมแค่มาสานพี่เฉยๆเฉยๆนะผมผมไม่ได้มาทำแบบจริงๆจังๆนะอืม โอเคผมก็เดี๋ยวเนี่ยเราจะไปดูในทุยไปดูในส่วนของการแปลอ่าทรายเป็นกระจกนะผมก็กดเข้าที่รูปโทรศัพท์นะผมใน อ่าสถานที่แปลเนาะอืมก็กดเข้าที่ เอ พี พี เอส นะผม เข้าที่ จี พี เอส ครับผมแล้วก็เข้าที่อ่าแปลรูปไอเทมนะผม แล้วก็เลื่อนหาอ่าหลอมกระจกนะผมอันนี้ฮะก็กดไปเลยเขาก็จะระบุไอ้ตำแหน่งให้เรานะผม ก็ตำแหน่งที่เราต้องไปนะผมก็อยู่ในเมืองที่ว่าจะเรียกว่าเมืองอะไรดีมันเขตอะไรอะเอ่อมอนมอนโกมอนโกอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะอันนั้นนะแต่ผมขอขออนุญาตอ่านว่ามอนโกแล้วกันนะผมพูดง่ายกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกอะแต่กูจะอ่านว่ามองโกอะเออมอสโกป่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะชื่อเมืองชื่อเมืองมันอ่านคล้ายๆกับมอสมอสมอสโกมอสโกมอสโกอะไรวะมอสโกเออช่างแม่ง <laughs> อ่านไม่ถูกนะผมอืมก็ตอนนี้นะผมทางเพจของผมนะผมอันนี้โปรโมทเพจของตัวเองหน่อยแล้วกันนะผมตอนนี้นะผมเพจของผมนะผมก็รับทำเสียงอ่าอ่าอะไรนะเสียงเสียงมอดนะผมอืมเสียงมอดรถนะผมก็เริ่มต้นราคาเนี่ยสงวนอยู่ที่ประมาณแปดสิบบาทนะผมแต่ถ้าให้ย้ายอ่าไฟล์พวกเสียงอ่ะให้ย้ายจากอ่าอย่างเช่นนะย้ายจากอ่าสมมติผมลงเสียง เอส พันไปเงี้ยแต่ว่าเราไม่อยากเอาเข้า เอ็น อาร์ จี เราย้ายไป เอส ซี อาร์ น่ะผมคิดตังค์แค่ยี่สิบบาทพอนะผมเพราะมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะผมอืมผมสามารถย้ายได้นะอืมก็สามารถมาติดต่อที่เพจผมได้นะผมใครที่จะให้ผมทำมอดเสียงนะผมอืมทำมอดเสียงเนี่ยทำทั้งดุ้นเลยนะก็คือให้ผมไปโมเสียงอะไรใหม่หมดเลยนะก็คือเดี๋ยวผมอะคิดตังค์แค่แปดสิบบาทพอนะผมได้งานเนี่ยประมาณ สองสาม วันนะผมเพราะว่าผมไม่ค่อยว่างผมก็จะแจ้งบอกเลยนะผมว่าผมไม่ค่อยว่างแต่วันไหนที่ผมว่างเนี่ยก็คือสองวันได้นะผมอันนี้บอกไว้เลยนะสองวันได้นะผมโอเคครับผมเราก็จะถึงแล้วนะผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมวันนี้กูสุภาพจังเลยนะผมทำไมถึงขับรถถูกเรียนจังเลยอะตำรวจเดี๋ยวนี้มันล่านะผมใครตำขี่ตำเอ้ยทุยใครที่มันขี่อ่าผิดเลนนะผมอืมระวังกันด้วยนะไอ้พวกที่ว่ามันเอารถขึ้นจุด ซีอะไรพวกเนี้ยนะผมระวังตายนะ <laughs> เมื่อกี้ไปถูกผิดที่นะผมอืมลืมเดี๋ยวหาทางเข้าก่อนนึงนะผมเพราะว่าไม่รู้ทางเข้ามันอยู่ไหนเอ๊ะเจ๊เอ๊ะเจ๊อืมซอยเล็กๆแบบนี้ว่ะผมชอบเลยอะอ้าวทางนี้มันเข้าได้ด้วยมั้ยโอ้โหแล้วทางเข้าอย่างเล็กเลยนะทุกคนนะโอเคผมแล้วก็มาถึงแล้วนะผมแล้วก็กดคุยไปนะผมตอนนี้ผมไม่มีอ่าระบบ วี พี นะผมซึ่งมันไม่สามารถทับออโต้ได้เราก็ต้องมานั่งใช้ระบบคุยไปนะผมอืมก็คือการกดนะผมอืมเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนแล้วกันนะผมใช้อ่าอย่าเป็นนะผมขออธิบายก่อนในการที่จะอ่าหลอมทรายให้เป็นกระจกเนี่ยก็คือเราใช้ทรายประมาณสิบก้อนนะผมต่อหนึ่งกระจกนะซึ่งเดี๋ยวตอนนี้ผมขอเช็คก่อนแล้วกันว่าตอนนี้ผมมีทรายกี่ก้อนนะผมอืมตอนนี้เรามีทรายอยู่เก้าสิบก้อนนะผมซึ่งเราจะได้ประมาณอ่า ร้อย ไม่ใช่ร้อยสิสิบเอ็ดก้อนเอ้ยสิบเอ็ดแผ่นนะผมกระจกผมขอเรียกเป็นแผ่นแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ผมหลอมหลอมไปแล้วสองอันนะผมก็เป็นสิบเอ็ดนะสิบเอ็ดแผ่นนะผมอืม แล้วกดคุยไปเรื่อยๆนะผม อ่ะโอเคผมแล้วก็ อ่าแปลเป็นแปลเอ๊ะหลอมผมขอเรียกเป็นหลอมแล้วกันผมก็หลอมมันเสร็จเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการขายกันเลยนะผมก็ทับเข้าที่ จี พี เอส เหมือนเดิมแล้วนะผม โอเคผมก็กดเข้าที่อ่าขายไอเทมนะผมอืม แล้วก็กดเข้าไปที่อ่าการขายกระจกนะผม เขาก็จะระบุตำแหน่งให้เรานะผมแล้วก็ไปที่ตำแหน่งของเขาเลยนะผม ก็อยู่ตรงนี้นะผมเราก็กดขายไปเลยนะ ตอนนี้นะผมราคาสองร้อยบาทซึ่งเป็นราคาที่ <laughs> อืมเดี๋ยวเรามาดูกันสิบเอ็ดแผ่นมันจะได้สักกี่บาทนะผม สองพันห้า ไอ้สองพันสองนะผมก็เป็นราคาที่ว่า ถ้าผมฟาร์มเยอะมากกว่านี้อืมนะ หมื่นนะผมหลักหมื่นแน่นอนนะผมก็สามารถมาทำงานนี้ก็ได้นะผมซึ่งตอนเนี้ยราคามันสองร้อยบาทซึ่งก็ คือมันไม่มีมันไม่ค่อยมีใครทำนะผม ถ้างานไหนที่ไม่ค่อยมีคนทำเนี่ยก็คือมันจะเพิ่มราคานะผมแต่งานงานไหนที่ราคา ที่มันตกเนี่ยเพราะว่า คนเนี่ยมันไปทำเยอะนะผมอืมเช่นงานเหมืองอย่างเงี้ย ที่มันไปทำเยอะไม่ใช่เพราะอะไรนะผมมันเอามาคราฟของกันนะผมซึ่งเวลาเนี้ยก็ควรที่จะฟาร์มนะผมเพราะว่า ระบบปืนกำลังจะเข้ามาแล้วนะผมเขาต้องไปฟาร์มหินฟาร์มเหล็กอะไรพวกนี้เอามา craft กันนะผมซึ่งระบบทุยระบบปืนเนี่ยไม่ได้เป็นระบบซื้อนะมันต้องเป็นระบบ craft เท่านั้นนะผมอืม ซึ่งปืนที่เขาเอาเข้ามาแรกๆเนี่ยอันนี้ผมขออธิบายก่อนแล้วกันในส่วนของระบบปืนนะผม ปืนแรกที่เขาจะเอาเข้ามานะผมก็เป็นปืนอ่าปืนพกนะผมปืนเล็กๆอ่ะพูดง่ายนะผมเพราะว่าถ้าเขาเอา เอ เค เข้ามา เอ็ม พี ไฟว์ ลูกซองอะไรเข้ามาเนี่ยก็คือเละนะผมอืม เขา เขาขอเอ่อเอาปืนเล็กๆเข้ามาก่อนแล้วกันนะผมตอนนี้นะเซิร์ฟนี้นะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะผมเอาปืนเล็กมาดีแล้วนะผมยิงอย่าเอาไปเอาอย่าไปเอา เอ เค มาเลยแอด <laughs> แนะนำว่าอย่าไปเอา เอ เค มาเลยรับรองไอ้พวกเล่นบนคอมเนี่ยมึงสบายเลย เอ เค เนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะผมสำหรับ เอ พี เค ใหม่ที่จะมาไวๆนี้นะผมก็คือ เขาจะเปิดให้เล่นบนอ่าบนคอมนะผมอืมซึ่งต้องเสีย whitelist นะผม ไม่รู้ว่าเสียกี่บาทนะอันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมอืม โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะโอเคผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย